ฟันธงถูกใจ add ไลน์ @สิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน add ไลน์ @SINGSANAM ฟุตบอลไทยลีกกลับมาฟาดแข้งกัน 2 คู่ คู่แรกนครปฐม ยูไนเต็ดน้องใหม่ดีกรีแชมป์ไทยลีก 2 เปิดบ้านพบการท่าเรือเต็งแชมป์ปีนี้ครับความพร้อมเจ้าบ้านนครปฐมเปลี่ยนกุนซือมาใช้อักบานาวาสเฮดโค้ชคนใหม่ชาวสิงคโปร์แทนที่ธงชัยสุโกกีที่ไปคุมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับเกมนี้นาวาสน่าจะขนผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามเต็มสูบวัฒนชัยสะทองจานยืนเฝ้าเสาแดนรับมีอามิราลีเชจินีด้านแดนการถือว่าปึกมาทั้งเลสลี่อัปโบที่ย้ายกลับมาร่วมทีมอีกครั้งครับนอกจากนี้ยังมีจิตปัญญาที่สูตรและกฤษดาวงแก้วที่ทิ้งวงการฟุตซอลมาเอาจริงกับสนามใหญ่ครับแนวรุกมีทั้งทาคุอิโตะกาฟาดูโรชินมีและซามูเอลเอนนามานี ด้านการท่าเรือ FC จบอันดับ 3 ของศึกไทยลีกทำให้คว้าโควตาไปเล่นศึก AFC แชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟได้สำเร็จ ความพร้อมเกมนี้กุนซือคู่โค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์และโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพจะไม่มีสมพรยศกับสุเมธีโคกโพสองมือกาวที่เจ็บแต่วรวุฒิศรีสุภาพร้อมเฝ้าเสาครับส่วนขุมกำลังยังอยู่ครบแนวรับใช้2นักเตะมาอย่างชาลีคลับเฉลิมศักดิ์อักขีส่วนแดนกลางธนบูลเกษารัตน์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญคอยปั้นเกมตัวรุกวางบดินทร์ผาลาแฮมิลตันโซอาเลสและบารอสทาเดลีลาตะข่ายความน่าจะเป็นเกมนี้นครปฐมมีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะและเป็นน้องใหม่คงเจองานหนักเพราะการท่าเรือเองฟอร์มช่วงหลังดีและผู้เล่นค่อนข้างเหนือกว่าแต่เกมแรกความกดดันจะอยู่กับท่าเรือมากกว่าครับช่วงหลังการเล่นทีมเยือนไม่ค่อยดีนักขณะที่นครปฐมคงเน้นรับแน่นๆและโต้กลับเร็วโดยใช้ความเร็วของดูโรชินีและเอนนามานีคอยโจมตีเชื่อว่าคงเป็นเกมที่สูสีครับท่าเรือน่าจะอาศัยลูกเก่าและประสบการณ์เบียดชนะได้ คู่ต่อมาโปลิศ เทโร เอฟซี พบกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดความพร้อมของเจ้าบ้านโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชติเฮดโค้ชหมดสิทธิ์ใช้งานสินทวีชัยหทัยรัตนกุลผู้รักษาประตูจอมเก่าที่เจ็บยาวเอกชัยสำเรแบ็คขวาที่ยังไม่ฟิตและอดิศักดิ์ซอสูงเนินที่ติดสัญญายืมตัวจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับส่วนตัวอื่นๆยังพร้อมลุยอุกฤษวงมีมาลจะลงเฝ้าเสามีไอแซคฮอนนี่เป็นตัวหลักในแผงหลังแดนกลางมีเวลินตันพีโอลี่และสรวิทย์ผ่านทองปั้นเกมส่วนแนวรุกมีทั้งเจนพบโพขี วูกึนยองและความแมคคาลิคาลีเป็นตัวทีเด็ดครับด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดเปลี่ยนกุนซือมาใช้ธงชัยสุโกกีการจัดทัพไม่น่ามีปัญหาน่าจะขนตัวหลักลงครบทั้งฉัตรชัยบุตรพรหมมือกาวแนวรับวิกเตอร์คาโดโซกับอีฟานแดนกลางเต็มสูบสารัตอยู่เย็นทิติวัฒน์สุขจิตธรรมกุลและชนาทิพย์สงกระสินที่จะได้ลงสนามเจอทีมเก่าครับ แนวรุกธีรศิลป์แดงดาและดานิโลอาเวสล่าตะข่าย โปลิศ เทโรเล่นในบ้านได้ดี และสถิติช่วงหลังมักไม่ค่อยแพ้บีจีปทุม แต่เกมนี้บีจีขุมกำลังแกร่งทั่วแผ่น มีนักเตะระดับเจลีกอย่างชนาธิปน่าจะทำให้คมแนวรับได้เยอะ เชื่อว่าหากไม่ใช้โอกาสเปลืองเกินไปบีจีชนะได้ไม่ยาก ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM